ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมในเกม One Punch Man The Strongest กันในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อสำหรับในคลิปนี้เนี่ย เราก็จะมาทำการจัดเทียร์ลิสตัวละครของเกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำการจัดเทียร์ลิสทุกตัวละครเลยนะครับ ตั้งแต่ระดับ ยู อาร์ ไปยันระดับ N เลยนั่นเองนะ ตัวก่อนที่เราเนี่ยจะไปทำการเริ่มจัดเทียร์ลิสกันเนี่ยผมก็อยากจะถามคนที่เข้ามาดูคลิปนี้หรือว่าคนที่เล่นเกม One Punch Man The Strongest นะครับผมว่ารู้กันหรือเปล่าว่าตัวละครในเกม One Punch Man The Strongest ถ้าอ้างอิงตามเซิร์ฟเวอร์จีนย่อตอนนี้เนี่ยมันมีตัวละครอยู่ทั้งหมดกี่ตัวแล้วนั่นเองนะ ส่วนปกคลิปที่ผมเขียนเอาไว้ว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวเนี่ยผมโกหกนะครับก็ลองทำการหยุดคลิปแล้วก็ลองคอมเมนต์ทายดูว่าตัวละครในเกมนี้เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ตัวละครนั่นเองนะ ลองทายกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการเฉลยท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะมีกี่คนที่เดาถูกนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูหน้าการจัดเทียร์ลิสต์กันเลยดีกว่า แล้วก็มาอยู่ในหน้าการจัดเทียร์ลิสต์กันแล้วนะครับก็เทียร์ลิสต์ในคลิปนี้เนี่ยก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด ห้า rank นั่นเองนะ จะมี rank meta นะครับก็คือทีม meta ในปัจจุบัน เก่งเล่นได้เนี่ยก็จะเก่งรองลงมาจากทีม meta นั่นแหละครับ ก็คืออาจจะไม่ใช่ตัวละครที่ติด meta แล้วนะ แต่ว่าก็ยังคงเก่งอยู่นำมาจัดใส่ทีมได้อยู่ support เนี่ยก็จะเป็นตัวละครประเภท sup เลยนั่นเองนะครับ จะไม่ค่อยมีพวก damage อะไรมากมายนะ ก็จะลงประมาณเมลสกาดนะครับที่จะประมาณเพิ่มเลือดอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็มีตายเกิดในการเอามาแทงได้ ตัวละครต้นเกมเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่เปิดมาได้ในช่วงแรกๆเนี่ยก็สามารถปั้นมาแบกทีมเราในช่วงแรกได้อยู่นะ ส่วนไม่เก่งเนี่ยก็ตามชื่อเลยนะครับจะเป็นตัวละครไม่เก่งนะอาทิเช่นพวกตัวละครระดับ N พวกนี้นะครับผมก็จะจัดไปใน rank ไม่เก่งไปเลยนั่นเองนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะไม่อธิบายอะไรมากมายนะ เอาเป็นว่าตัวละครตัวไหนที่มันพอมีบทบาทหรือว่าอยู่ใน meta เนี่ยผมก็จะพูดเล็กน้อยแล้วกันนะครับส่วนตัวละครที่มันไม่ค่อยมีบทเด่นหรือว่าไม่เก่งผมก็จะลากใส่ลากใส่ไปเลยนะพอถ้ามาทำการอธิบายจุดเด่นของแต่ละตัวละครเนี่ยคลิปนี้น่าจะยาวมากๆเพราะตัวละครในเกมนี้มันมีเยอะจริงๆนะก็เดี๋ยวเรามาทำการจัด rank กันแบบรวดเร็ว speedrun กันเลยแล้วกันนะครับก็สำหรับพวกตัวละครระดับ N หรือว่าสีเขียวเนี่ยผมก็จะใส่ไปที่ไม่เก่งหมดเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า rank N ก็อย่างที่เรารู้กันว่าส่วนใหญ่นะครับผมก็จะ skill เหมือนกันเลยนะ โดยเฉพาะไอ้พวกตัวละครปลาหมึก พวกตัวละครนกอะไรพวกนี้เนี่ย skill เหมือนกันทั้งนั้นนะครับเพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนสีนั่นเองนะ พวกกบพวกอะไรพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับผมลากใส่ไปที่ rank ไม่เก่งให้หมดเลยนั่นเองนะ แต่ก็อาจจะมีตัวละครระดับ R บางตัวที่อยู่ rank ไม่เก่งด้วยนั่นเองนะครับอาจจะเกือบทุกตัวเลยก็ว่าได้นะ ที่จะอยู่ใน rank ไม่เก่งนะก็ลิลี่นี่ก็เหมือนกันนะครับก็ไป rank ไม่เก่งเลยนะครับผมไอเล็กเหมือนกันนะ แต่ว่ามูเมงไรเดอร์เนี่ยผมให้ที่ rank ต้นเกมแล้วกันนะครับปั้นมาแบกได้นะอันนี้ก็เช่นกันนะ ไปที่ rank ไม่เก่งนะครับผมไปไม่เก่งให้หมดเลยนะ และตัวละครระดับ R ตัวสุดท้ายที่ผมคิดว่าน่าจะมาอยู่ใน rank ต้นเกมได้ก็น่าจะเป็นตัวไมโครพลาสมาตัวนี้นี่แหละครับผม ก็ผ่านไปแล้วนะครับผมสำหรับการจัดของ rank N แล้วก็ rank R นะ ก็จะเห็นได้ว่าจะมีเพียงแค่ สอง ตัวละครเท่านั้นนะครับ ที่จะมาอยู่ใน rank ต้นเกมได้ ทีนี้แล้วก็มาดูใน rank ระดับ เอส อาร์ กันบ้างนะครับ เริ่มที่เจนอสร่างแรกนะครับ ตัวแจกฟรีผมมองว่าต้นเกมยังไงถ้าเราหาคอไม่ได้จริงตัวละครตัวนี้ก็เอามาเล่นได้นะแม็กซ์สายฟ้าเก่งในด้านการ stun ก็จริงนะครับ แต่เอามาเล่นจริงผมว่าไม่ค่อย work เช่นเดียวกับตัวนี้นะครับผมเกลียดขี้หน้ามันมากๆนะเวลาได้มาในเกมแต่ว่าในอนิเมะเนี่ยมันค่อนข้างฮาดียุงก็เหมือนกันนะครับผมแต่ว่ายุงเนี่ยเอามาใส่ในต้นเกมก็ได้อยู่นะ เพราะตัวละครตัวนี้มันมี skill call นะครับฟูบุกิร่างแรกก็เช่นกันนะครับผมใส่ได้นะครับสติงเกอร์เนี่ยลังเลอยู่นะครับผมแต่ว่าผมคิดว่าเอาไปใส่ในไม่เก่งดีกว่านะครับเพราะว่าสายสีเหลืองของเกมนี่เนี่ยมันมีเยอะนะ แล้วก็สายสีเหลืองที่เก่งกว่าสติงเกอร์ที่เป็นระดับ เอส อาร์ เนี่ยก็ตัวนี้เลยนะครับผม Golden Ball นะอยู่ใน rank ต้นเกมได้นะครับอันนี้ก็ไปไม่เก่งเลยแล้วกันนะครับตัวนี้ก็ต้นเกมนะสมายแมนนี่ก็ถือว่าต้นเกมเล่นได้นะครับฮิวแรงมากๆหน้ากากหวานก็เช่นกันนะครับแต่ว่าหน้ากากหวานเนี่ยใส่ไปใน rank support ดีหรือเปล่าเพราะเอามาตีบอสได้ดีมากๆตัวหลังๆเกมก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับเพราะงั้นก็ไปที่ rank ต้นเกมแล้วกันนะสเน็กก็ไปไม่เก่งเลยแล้วกันนะครับตัวนี้ก็ต้นเกมได้อยู่นะครับเป็น damage หมู่ที่เป็นสายต่อสู้นะแปะสถานะกัดก่อนได้ลดพลังโจมตีได้ ไอ้นี้ก็เช่นกันนะครับเป็นแนว combo กัดก่อนนะ กอริลล่าก็ไปที่ไม่เก่งนะครับบีคิงเนี่ยก็อยู่ข้างๆหน้ากากหวานไปเลยแล้วกันนะครับเป็นสองตัวในการคอยมาทำ damage เอ้ยคอยทำ damage กับบอสนะครับตอนแรกจะพูดว่าคอยทำ damage ต่อเนื่องต่อไปราชาน่านฟ้าก็ไปที่ rank ต้นเกมแล้วกันนะครับเพราะมันเป็นตัวละคร buff damage ได้ดีมากๆสาหร่ายก็ไปที่ต้นเกมแล้วกันนะครับแบกได้อยู่นะด็อกเตอร์จีนัทคอปีศาจเนี่ยเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะใช้ตัวนี้กันนะในช่วงต้นเกมฟูเคเกาเนี่ยผมให้เป็นสายสีฟ้าที่เก่งอยู่ในช่วงต้นเกมในกรณีที่เราไม่มีจักรพรรดิเด็กหรือว่าด็อกเตอร์จีนัทเพราะงั้นก็ใส่ rank ต้นเกมได้อยู่นะปีศาจใต้ดินตัวนี้เนี่ยถ้าใจพูดเป็นตัวละครไล่ตีที่ไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรมากมายนะเพียงแค่ใส่ไว้ในแถวไหนที่เราต้องการที่จะให้มันไล่โจมตีก็ไล่โจมตีได้เลยนะครับต่อยก็แรงนะเพราะงั้นใส่ต้นเกมได้อยู่บาคุซันนี่ก็ต้นเกมเลยนะครับผมมองว่าเป็นตัวละคร core ที่ดีที่สุดในระดับ เอส อาร์ แล้วนะนักมายากลนี่เป็น support ในการลด damage ต่อเนื่องก็จะใส่ไปที่ rank support แล้วกันไอตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละคร damage ได้อยู่นะครับในช่วงต้นเกมนะลูกน้องอะตอมิกซามูไรก็ต้นเกมแล้วกันนะครับโจเซ่ร่างคนผมมองว่าอาจจะไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ก็เอาไปที่เอ่อลังเลอยู่นะครับว่าจะไม่เก่งหรือต้นเกมดีก็ต้นเกมแล้วกันนะครับ skill มันก็ใช้ได้อยู่ลิลิตนี่ก็เป็น support เลยแล้วกันนะครับตัวนี้ sup ในการ heal ดีมากไอ้นี่สร้างโล่นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะมาสร้างโล่ในช่วงต้นเกมนะขอให้มันได้ออก skill ก็สร้างโล่ได้เลยสี่มือนี่ก็ไป rank support เลยแล้วกันนะครับเพิ่มลูกไฟสอง turn แรกไอสายฟ้าตัวนี้เหมือนกันนะครับผมเพิ่ม damage ถ้าทีมเรามีโล่มนุษย์แมลงสาบเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่เอามาแบกได้เหมือนกันนะครับเป็นตัวละครที่ตายยากมี skill ในการตายได้เหมือนกับเจ้าตัวละครเจนอสร่าง เอส เอส อาร์ เลยนั่นเองนะครับก็ไปที่ rank ต้นเกมแล้วกันแทงท็อปมังสวิรัตเนี่ยก็ไปที่ rank support เหมือนกันแล้วกันนะเพราะว่าใน meta ซึงขับเคลื่อนเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยพี่หลายหน้าคนนี้ก็เอาไปที่ rank ต้นเกมแล้วกันนะต่อไปทัตสึมากิร่างแรกใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นร่างแรกนะถ้าผมดูไม่ผิดเพราะว่าร่างสองมันจะมีก้อนหินขึ้นมานะส่วนร่าง ยู อาร์ ก็จะเป็นสีแดงนะครับพื้นหลังก็เอาไปที่ rank ต้นเกมแล้วกันนะครับเป็นตัว damage ต้นเกมที่ผมมองว่า ดีมากๆตัวหนึ่งเลย ปู่เซียวแฟงนี่ก็ต้องไปใน rank support แน่นอนนะครับ เป็น sup โล่ที่ไม่ต้องออก skill แค่มีในทีมเฉยๆก็สามารถกางโล่ให้ได้ทั้งทีม โกเคสึตอนแรกผมก็จะใส่ไปที่ต้นเกมนะครับ แต่มองดูแล้ว meta เดี๋ยวนี้โกเคสึเอาไปเป็น support น่าจะดีกว่านะ หมาเฝ้าบ้านแมนร่างแรกนะครับ ถ้าสมมติว่าเราโชคดีได้มาเนี่ยก็แบกต้นเกมได้อยู่นั่นเองนะอัศวินขับเคลื่อนร่างแรกเนี่ยก็ให้เป็นตอนแรกว่าจะให้ support นะครับ แต่ว่าลืมไปว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัว damage นั่นเองนะ เพราะตัวละครตัวนี้ถ้ามันได้แปลงร่างเมื่อไหร่ damage จะแรงมากเพราะนั้นก็ไปที่ต้นเกมแล้วกันนะครับ ถึงแม้ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้จะไปหาพวกตัวละครพวกนี้จากไหนก็ตามนะ แต่ถ้าได้มาก็ปั้นไว้ต้นเกมดีมากแต่ท้ายเกม meta ปัจจุบันตอนนี้ไม่มีคนเล่นแล้วนะครับโซนิกร่างสองนะครับผมสำหรับโซนิกร่างสองก็ไปที่ support แล้วกันนะครับ หลังๆถ้าได้มาก็น่าจะ buff ความไวอย่างเดียวแต่ก็เป็นตัว damage ได้ด้วย เกโลเกโลก็เอาไปที่ rank เอ่อเก่งเล่นได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมคิดดูก่อน ก็น่าจะเป็น rank เก่งเล่นได้อยู่นะ เพราะถ้าเราไม่มีคอเกเรลเนี่ยเกโลเกโลก็น่าจะเป็นคอปีศาจอันดับที่สองของเกมตอนนี้นะเจนอสนะครับผมสับเจนอสร่างแรกก็ไปที่ต้นเกมแล้วกันนะครับ ถึงแม้ว่าไม่รู้จะหามันจากไหนก็ตามนะ ยุงแดงนี่เรียกว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากเลยนะครับ ตีบอสทำ damage ได้ด้วยตัวมันเองนะ ก็เอาไปที่ rank ต้นเกมแล้วกันนะครับ ต่อไปปู่บอมนะ ปู่บอมก็ถ้าไม่นับคออัศวินขับเคลื่อนเนี่ยก็จะเป็นคอฮีโร่อันดับที่สองนะครับ เพราะงั้นก็เอาไปที่เก่งเล่นได้แล้วกันนะสำหรับซุยริวเนี่ยก็แน่นอนนะครับไปอยู่กับพวกต้นเกมให้หมดเลยนะสำหรับพวกตัวละครตัวดำจากตู้เก่าๆนะครับผมที่ไม่รู้ว่าจะหาได้จากไหนแล้วตอนนี้แต่ถ้ามีก็สามารถปั้นมาแบกได้ในช่วงต้นเกมพี่โล่ไฟของเรานะครับก็ไปที่ rank support เลยแล้วกันนะเป็นตัวละครตัวเดียวที่สามารถสร้างโล่ไฟได้จนถึงตอนนี้ก็ยังมีตัวเดียวอยู่นั่นเองนะโซนิกร่างแรกสำหรับโซนิกร่างแรกก็เอาไปที่ rank ไม่เก่งเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ skill ของมันปุริปุริก็ไปที่ rank ไม่เก่งแล้วกันนะครับไปรวมกับโซนิกนะราชาใต้ดินเนี่ยก็ไปที่ rank ต้นเกมแล้วกันนะครับต้นเกมก็ถือว่าปั้นมาแบกได้อยู่นะอย่าดูถูกนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นตัวละครแจกฟรีด้วยปั้นมาแบกได้ดีมากๆแทงท็อปมาสเตอร์ก็ตอนแรกว่าจะจัดใน rank ไม่เก่งอยู่แล้วครับแต่ถ้าเราปั้นมันดีๆเลือดเยอะๆเนี่ยโล่หนามากๆพอนก็ไปที่ rank support แล้วกันนะพี่ดวงก็ต้องบอกได้เลยว่าต้นเกมแบกหนักมากนะครับก็ไปที่ rank ต้นเกมสำหรับเด็กนะครับผมเด็กเนี่ยก็จะเป็น core นะครับเป็นตัว core ฮีโร่ก็น่าจะให้เป็นตัว core ที่เก่งที่สุดในช่วงต้นเกมนะเพราะงั้นก็เอาไปที่ rank ต้นเกมนะครับวัคซีนแมนนะครับแน่นอนนะครับผมว่าต้อง support อยู่แล้วนะกริบาต้นเกมแบกได้นะครับใส่ไปที่ rank ต้นเกมเลยนะอะตอมิกซามูไรก็แน่นอนนะครับต้นเกมไปยืนคู่กับทัตสึมากิเลยนะพี่กระบองเหล็กของเราเนี่ยผมอาจจะเอ่อให้ไปที่ rank ไม่เก่งแล้วกันนะครับตัวมันค่อนข้างปั้นยากต้องเน้น เอช พี เยอะๆนะครับถึงจะยืนได้ถึกแล้วก็ได้ไล่สวนเพราะงั้นผมก็ไม่แนะนำนะครับผมในต้นเกมก็ไม่แนะนำเพราะมันแบกไม่ได้สักเท่าไหร่โจมตีเป็นเป้าหมายแบบเอ่อรู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นเป้าหมายแถวแนวตั้งนะครับไม่ใช่เป้าหมายเดี่ยวนะถ้าผมจำไม่ผิดแต่ก็เป็นตัวละครที่ผมมองว่าไม่เก่งอยู่ดีแหละครับถ้าเราไม่ได้อวยกาโลก็ไปที่ rank ต้นเกมเลยแล้วกันนะพิกก็อตพิกก็อตล่างแรกก็พอใช้ได้นะครับเก่งใช้ได้นะมีอมนะครับผมแล้วก็สเกลตาม เอช พี ทำให้ตัวละครตัวมันเนี่ยตายยาก เพราะงั้นก็ไปอยู่ rank เดียวกับปู่บอมให้ก่อนปู่บอมเลยแล้วกันนะ พี่ปลานะครับ พี่ปลาก็ไปที่ rank ต้นเกมแล้วกันนะ เมลสกาดล่างแรกก็เอาเป็นว่าไปอยู่ rank ไม่เก่งเลยแล้วกันนะครับโบลอสก็ไปที่ต้นเกมแล้วกันนะครับคิงก็ไปที่ rank ต้นเกมเหมือนกันนะครับเกเรลก็ไปที่ต้นเกมนะเล่น combo บล็อกพลังงานได้ดีมากๆ ไม่ใช่บล็อกพลังงานสิเกเรลเนี่ยต้องเป็น combo ลบพลังงานเมทัลไนก็ต้นเกม buff damage ได้นะครับซอมบี้แมนนี่ก็จัดให้อยู่ใน rank support ได้อยู่มั้งเพราะเอามาตายเกิดในการรับ damage จากบอสได้อยู่นะแฟดประกายแสงล่างแรกก็ไปที่ต้นเกมแล้วกันนะฟินิกแมนตายเกิดได้เอามาแทงได้นะครับเพราะงั้นก็ไปอยู่ support เลยแล้วกันนะแล้วก็ล้วงแถวหลังได้ด้วยทัศมิกิร่างสองก็เอาไปที่ rank เก่งเล่นได้แล้วกันนะครับตัวมันก็เก่งอยู่นะหุ่นยนต์ จี โฟร์ ก็ไปที่ rank ไม่เก่งแล้วกันนะครับหน้ากากหวานก็ไปที่ rank support เลยนะโจเซ่ก็ support ให้เหนือวัคซีนแมนวัคซีนแมนร่างสองก็ไปอยู่ที่ rank เก่งเล่นได้เกลวินถึงแม้ว่าจะตก meta ไปนานแล้วนะครับแต่ด้วยความสามารถในการ stun ของมันผมก็มองว่าเก่งเล่นได้นะฟูบุกิตัวเติมเงินนะครับที่มาพร้อมกับการแปะสถานะแบบใหม่ก็ไปอยู่ที่ rank เก่งเล่นได้คู่กับพี่สาวของเขาแล้วกันซูเปอร์ดาร์กชายก็ไป rank support เลยนะงูนี่จะไปอยู่ rank ต้นเกมก็ได้อยู่ support ก็ได้นะครับเพราะ skill เนี่ยมีทั้งการเพิ่ม damage แล้วก็ลดพลังโจมตีฝั่งตรงข้ามได้ด้วย บาคุซัน เอส เอส อาร์ ตัวแรกๆที่แจกฟรีของเกมนะครับก็ไปที่ rank เก่งเล่นได้แล้วกันนะครับแทงท็อปอันนี้น่าจะเป็นร่าง เอส เอส อาร์ บวกใช่ไหมใช่แหละครับถ้าโพสอันนี้ก็ไปที่ rank เก่งเล่นได้นะครับเมลสกาด เอส เอส อาร์ บวกก็ไปที่ rank support เลยแล้วกันนะโกเกสึร่าง เอส เอส อาร์ บวกผมมองว่าประโยชน์มันน้อยกว่าร่าง เอส เอส อาร์ ปกตินะแล้วก็เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยน่าเล่นแล้วนะครับเพราะงั้นก็ไปที่ rank เอ่อถ้าเอาไปไม่เก่งมันก็จะแกงตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกมากเกินไปเพราะงั้นเอาไปที่ rank ต้นเกมแล้วกันนะครับสำหรับโกเกสึเพราะผมมองว่าการมาของคออัศวินขับเคลื่อนเนี่ยมันก็ nerf โกเกสึไปพอสมควรนะพิกกอนร่าง เอส เอส อาร์ บวกก็ไปที่ rank เก่งเล่นได้นะครับราชาใต้ดินร่าง เอส เอส อาร์ บวกก็เช่นกันนะครับอัศวินขับเคลื่อนนะครับผมแน่นอนนะครับคอ meta ก็ต้องอยู่ rank บนสุดอยู่แล้วหมาฟ้าบ้านแมนร่างที่สองนะครับร่างที่สองเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าไม่ค่อยเก่งนะครับสำหรับในความคิดของผมนะเป็นตัวละคร เอส เอส อาร์ บวกที่ทำ skill มาได้ค่อนข้างแบบดูว้าวนะครับแต่ว่าพอไปเล่นจริงๆแล้วเนี่ยมันเก็บ stack มันอะไรต่างๆนะครับมันทำให้วุ่นวายมันไม่ได้แรงแต่ใน turn แรกนะถ้าเราไม่สามารถหลบ skill ได้หรือว่ามีหลอดเลือดสีม่วงที่มากพอก็จะตีไม่ครบสิบสาม stack นั่นเองนะครับเพราะงั้นก็เอาไปที่ rank เอ่อจะไม่เก่งก็อย่างกรณีเดียวกับโกเคสึนะครับพอนก็ไปที่ rank ต้นเกมแล้วกันนะต่อไปเด็กร่าง เอส เอส อาร์ บวกนะครับก็ไปที่ต้นเกมแล้วกันนะโบลอนร่าง เอส เอส อาร์ บวกนะครับผมก็ต้นเกมเหมือนกันพี่ด้วงนะครับพี่ด้วงก็เช่นกันนะครับผมไปที่ต้นเกมให้หมดเลยนะกระบองเหล็กก็เหมือนกันนะครับแต่จริงเนี่ยพวกตัวละครต้นเกมพวกนี้เนี่ยเราจะไปจัดอยู่ใน rank เก่งเล่นได้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมขอใส่ไว้ที่ต้นเกมแล้วกันคิงนะครับตัว buff ความไวก็ไปที่ rank เก่งเล่นได้เลยนะโกลิบาสร่าง เอส เอส อาร์ บวกก็แน่นอนนะครับตัวคออันดับสองเกมตอนนี้จะไปอยู่ rank ไหนไม่ได้นอกจาก rank เก่งเล่นได้นะปู่เซียวแฟงก็ไปที่ rank ต้นเกมเลยแล้วกันนะครับเช่นเดียวกันกับ อะตอมิกซามูไรนะครับผมไปอยู่ต้นเกมให้หมดเลยนะ กาโลก็เช่นกันนะครับ meta นี้ไม่ค่อยได้ใช้ skill ในการไล่ขวดแล้วฟินิกแมนนะครับฟินิกแมนก็ไป support นะแฟดประกายแสงนะครับตัว buff ความไวอันดับที่สามของเกมตอนนี้ก็ไป rank เก่งเล่นได้เกโลเกโลตัวใบตัวเดียวของเกมตอนนี้ก็ไปที่ support เลยนะพี่ปลาสายต่อยนะครับเน้นไล่ต่อยก็ไปที่ rank เก่งเล่นได้นะขยับแทงท็อปลงมาหน่อยแล้วกันนะครับเช่นเดียวกับคู่หูของเขานะครับผมโกลิบาสก็ไปอยู่ rank เดียวกันเลยนะซอมบี้แมนนะครับตัว buff ความไวอันดับสองของเกมตอนนี้นะเครื่องจริงเนี่ยซอมบี้แมนผมให้เป็นตัวละครที่ติด meta เลยแล้วกันนะครับปูริปูริซันเนอร์นะครับช่วงนี้ก็คนมาเล่นค่อนข้างบ่อยนะครับผมก็ไปที่ rank meta แล้วกันนะครับเมทาไนท์แน่นอนอยู่แล้วนะครับตัวนี้เก่งติด meta อยู่แล้วนะซูเปอร์ดาร์คชายตัวละครที่จะลงวงล้อนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะถ้าได้สรุปตัวละครตัวนี้แบบสั้นๆเนี่ยก็คือตัวแท้งใน meta ของปัจจุบันนี่แหละครับผมตายยากมากๆทีนี้ทัตสึมากิร่าง ยู อาร์ แน่นอนนะครับติด meta อยู่แล้วนะและสุดท้ายตัวละครตัวใหม่ล่าสุดของเกมเนี่ยก็จะเป็นตัวละครโซนิกแน่นอนนะครับเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดในเกมตอนนี้ก็ขอซูมบอกให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลยแล้วกันนะครับผมว่าตัวละครในเกมนี้เนี่ยมันมีเยอะขนาดไหนนั่นเองนะก็เฉลยแล้วกันว่าตัวละครในเกมนี้มีทั้งหมดกี่ตัวนะก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบตัวนั่นเองมีใครเดาถูกหรือเปล่านะครับในช่วงต้นคลิปเนี่ยผมก็อยากจะปั่นท่านผู้ชมเล่นๆเฉยๆนะครับอยากรู้ว่ามีใครที่เดาถูกหรือเปล่านะหรือว่ามีใครที่หยุดดูคลิปนี้แล้วก็ไปนับตัวละครในเกมดูว่ามีทั้งหมดกี่ตัวก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะมีใครเดาถูกบ้างนะครับว่าตัวละครในเกมนี้เนี่ยมีอยู่ทั้งหมดกี่ตัวนะและก็อยากจะรู้ว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยมีตัวละครในเกมนี้ครบทุกตัวกันหรือเปล่านะก็ถ้ามีครบทุกตัวก็น่าจะหมดเงินกับเกมนี้ไปไม่น้อยเลยนะแต่ขอบอกไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมว่าตัวละครที่เอามาจัดในคลิปนี้เนี่ยมันจะอ้างอิงจากเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนั่นเองนะครับเพราะงั้นในเซิร์ฟเวอร์ ซี ของเราก็อาจจะไม่มีพวกตัวละครระดับ ยู อาร์ นะแต่ถ้าอ้างอิงตามเซิร์ฟเวอร์จีนย่อตอนนี้ตัวละครในเกมนี้ก็จะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบตัวแล้วนั่นเองนะครับพอเข้าเดือนหน้าก็จะเพิ่มใหม่ตัวหนึ่งแล้วถ้าให้ผมเดาเนี่ยตัวละครที่จะเข้ามาในเดือนหน้าก็น่าจะมาอยู่ rank meta นะครับผมอยู่ก่อนโซนิกร่าง ยู อาร์ นั่นเองนะเอาละคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่องเรามี Super Thanks นะสามารถกด Super Thanks ขอบคุณกันมาได้นะครับแต่ถ้าไม่สะดวกกด Super Thanks เนี่ยกดไลค์อย่างเดียวก็เพียงพอแล้วนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแถมให้ผมด้วยแล้วกันคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ